หลักแสนนะเนี่ยในกรอบเนี่ยคือที่เราใช้ประจำ หวยเขาก็ไม่ไม่ชอบหลุดแถวแถวนี้เท่าไหร่แต่ถ้า มีมีบันไดที่โชว์มาให้เราเห็นแบบแวบๆสี่หก ศูนย์เจ็ดศูนย์ใช่ไหม
ครับ
ศูนย์แล้วก็มาเจ็ด
เจ็ด
สี่ตัวนี้ออกสี่อะไรเนาะก็คือ
โอ้เจ็ดเจ็ดมาแล้วก็ต้องเป็นเจ็ดอะไรอีก
เดี๋ยวดูดูก่อนนะ
เอ้าโอ้ทำไมเห็นชัดแต่วะ
ตัวนี้สี่สามหรือเปล่า สี่สามหกสาม แล้วก็มาศูนย์เก้า ศูนย์เก้าแล้วก็มาเจ็ดเก้า
ครับ
แล้วมาศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์
ครับ
แล้วมาอะไร สามเจ็ดเจ็ดเห็นไหมตรงนี้ เห็นไหมเป้าเขามีอยู่แต่ว่าเขาจะพลิกไปทางไหนแค่นั้นละ
นี่ลงเจ็ดเลยนะนะ
เห็นไหม มันจะเอาหลุดออกจากดงเจ็ดได้ไหม
น่าจะยังไม่หลุดนะผมให้สองงวด
ถ้าเจ็ดมาอีกก็
อืม
เป็นไปได้เป็นไปได้
ครับ
แต่เบื้องต้นในห้าสี่ได้นะนี่ห้าสี่ได้
ในกรอบเรามันก็เก้าเจ็ด
ถ้าบันไดห้าสี่ถ้าถ้าจะไปหลุดเป็นแปดเห็นไหม เจ็ดแปดเก้านี้พอได้เห็นไหมมันเป็นไปได้อ่ะ
ครับ
เมื่อกี้ออก สามเจ็ดเจ็ด วันนี้อาจจะออกเจ็ดแปดเก้าก็ได้เห็นไหมมันอยู่ในอาจารย์แม่
ครับ
เป็นพื้นฐานเดียวกันเลย
อ่า
พอมองไม่เห็นใช่ไหมไกลเกินไป
เรือห้า
เออนี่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  อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว มันไกลเกินไปมองไม่เห็นเมื่อกี้ผมก็ลืมดู ต้องมาทางไหนต้องเก้าศูนย์ศูนย์ เจ็ดเจ็ดต่อไปกันเห็นนะ น่าจะมีสี่มี อยู่ประมาณตัวนี้มันเป็นเข้ากลางแล้วลำบากหน่อยทีนี้ มันจะมีที่ต่อ
ครับ
เราก็เดาว่าน่าจะอยู่เซตกลุ่มนี้แล้วก็เบื้องต้นแถวนี้จะเป็นห้าสี่ ไม่เห็นสองนะแต่ว่ามันจะมีที่ต่อของเขาอยู่น่าจะอีกช่องหนึ่งหรืออะไรแบบนี้ ฝันน่ะ เบื้องต้นน่าจะ เก้าศูนย์ห้าศูนย์ตัวเดิมอ่ะอาจจะพ่วง เอาบันไดขึ้นหรือลงยังยังไม่รู้ยังผมก็ไล่อยู่ อันนี้เป็นแค่ออเดิร์ฟให้ดูก่อน บันไดต่อไปก็น่าจะรัดกลุ่มขึ้นน่ะน่าจะรัดกลุ่มขึ้นเรื่อยๆล่ะ ครับ มีโอกาสเบิ้ล ถ้าตามสไตล์ที่ประวัติเขาเคยทำมีโอกาสเบิ้ล งวดนี้เป็นงวดที่สามก็อาจจะมีโอกาสเบิ้ลหรืออาจจะดึงถึงห้างวดเบิ้ลซ้อนนะ แต่จะสลับบนสลับล่างมีโอกาสอยู่ เก้าสองล่างได้ไหมเอาลองดูลองดูน่าจะพอได้ สามสี่ก็เป็นเลขอยู่ในสี่กุมารอยู่นะ เป็นเลขฝากกันอยู่ นะครับ อ๋อเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังยังยังไม่กระชับเท่าไหร่นะครับรู้รู้อยู่ว่า เพราะเลขล่างเขาจะเปลี่ยนโซนเขาชิงไปออกก่อนเนาะห้าศูนย์นะ เขาดื้อศูนย์ไปก่อนแล้วดึงศูนย์ลงล่างอ่ะปั๊บ ปกติถ้าเขาดึงเข้าตัวหัวมันก็จะเข้าอีกหรอกแบบหนึ่งพอดีเขาดึงล่างแล้ว ตัวเลขมันก็เปลี่ยนทางนิดหน่อยตัวหัวก็เปลี่ยนทางแบบนี้ หกสี่แปดไปอยู่ข้างหน้าก็เลยรู้ว่าเออเขาเปลี่ยนทางอยู่ นี่ตัวพื้นฐานเดิมของเราก็น่าจะอยู่ประมาณสี่กุมารก่อน เลขล่างก็น่าจะสูงนิด สูงเกินตัวเก่าหน่อยก็น่าจะไปเล็งที่แปดกับเก้าอ่ะ เป็นเลขล่างได้แต่ถ้าศูนย์ยังดื้อมาอีกก็วัดกันอีกแบบหนึ่ง อันนี้เราเดาไปตามทางของเขาเลยนะ สี่สองสามน่าจะได้นะสี่สี่พอได้ไหม ถามว่าสี่สี่ได้ไหมน่าจะได้อยู่นะ ถ้าจะไปออกกับหัวเรือผ้าสองผืนเนื้อสี่สี่อ่ะนี่ดูความเป็นจริงมันจะเป็นอย่างเงี้ย แต่มันก็เป็นไปได้หมด เป็นไปได้หมดนะทุกอย่างคือ แล้วเราก็ต้องไปหาที่ยืนยันว่าอะไรที่มันพอจะเป็นไปได้ เออ ตอนนี้ก็ยังอะไรอยู่เดี๋ยวนะ กล้องอยู่แบบนี้อันนี้แบบนี้มันมาล้นมาทางนี้หรือเปล่า ดึงกลับสักหน่อย ได้หรือเปล่าเอาลองดูนะ มีใครถามอะไรก่อนนะอ่าไปตามมาอาจารย์แม่ก่อนเบื้องต้น ผมยังไม่ อะไรอ่ะเดี๋ยวคืนนี้น่าจะ ฝันเอี่ยวเกี่ยวแต่ว่าความคิดผมไปแล้วล่ะ ผมมานั่งคิดหลายวันแล้วล่ะ ห้าศูนย์ย้อนหลังเราใช่ไหม
ใช่
งวดก่อนนะเราให้ห้าศูนย์ออกห้าหนึ่งล่างนะ
ใช่
มาย้อนหลังเราวันนี้ก็ถ้ามาแปดแปดก็ไม่เสียหาย
นะแต่เราก็ยังยังวางศูนย์ได้เป็นแนวอยู่
ศูนย์ถ้าจะมาก็
ใช่ ศูนย์ที่ลุงวางไว้ตัวเดียว
ถ้า ทั้งวันนี้ถ้าศูนย์ดื้อมาที่มาของศูนย์ก็น่าจะอยู่ที่ แปดผ่าครึ่งอ่ะมันมีโอกาสที่จะทดแทนกันได้
ครับแปดผ่าครึ่งกับสามศูนย์
ก็ไม่รู้ คือ คือตัวที่จะแทนแทนแปด เพราะเพราะเลขศูนย์มาเนี่ยคือมีแปดผ่าครึ่งแค่นั้นละ
ครับ
เพราะแปลอย่างอื่นมันแปลไม่ได้แล้ว
อืม
เออเห็นเป็นเก้าเจ็ดอ้าวก็ถือว่าอยู่ในอาจารย์แม่ใครเป็นคนวาดเนาะลุงองค์คือไม่รู้อะ เขาก็มีจะ
คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ครับ
ถือว่ามาช่วงหลังเขาจะวาดดีมากเลยนะ
ไม่ไม่เขาจะเป็นการถ่ายรูปแล้วก็ไปสแกนออกจาก เอ ไอ
เออก็ไม่รู้นะแต่ทีนี้
ครับ เอารูปถ่ายเรานี่แหละ
มารูปแบบนี้ผมว่ามันดีอยู่อย่าง ถ้าเป็นยุคประมาณสิบปีก่อนโอ้โหยากมากเลย
ครับ
วาดลายกระหนกลายไทยอยู่อย่างเดียวไม่รู้เป็น สิบกี่สิบงวดนะโอ้โห เดี๋ยวเป็นหัวโขนเป็น หัว อะไรนะหัว หนุมาน หัวแล้วก็หัวอะไรหัวโขนน่ะวาดอยู่ไม่รู้กี่งวดแปลยากมากตัวนั้น
ครับ
แปลยากมากมาตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นรูปลักษณ์ดีหน่อยเออ
แปลง่าย
แต่เข้าโหมดที่ยากก็ยากจริงๆนะปกอะโหมดง่ายก็ง่ายถ้าเป็นยุคประมาณสิบปีก่อนโอ้โหยากมากเลย
ครับ ครับ
วาดลายกระหนกลายไทยอยู่อย่างเดียวไม่รู้เป็น สิบกี่สิบงวดนะโอ้โห เดี๋ยวเป็นหัวโขนเป็น หัว อะไรนะหัว หนุมาน หัวแล้วก็หัวอะไรหัวโขนน่ะวาดอยู่ไม่รู้กี่งวดแปลยากมากตัวนั้น
ครับ
แปลยากมากมาตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นรูปลักษณ์ดีหน่อยเออ
แปลง่าย
แต่เข้าโหมดที่ยากก็ยากจริงๆนะปกอะโหมดง่ายก็ง่าย
ครับ
นะครับตั้งแต่ยุคสิบปีกว่าๆเนาะโอ้โหแปลยากจะตาย
อาจารย์แม่ส่งท้ายหน่อยครับ จะชั่วโมงหนึ่งแล้ว
อ่าคนยังไม่เห็นอาจารย์แม่เนาะเอาเอา
ครับผม
อ๋อหกเก้าหกกับเก้า จะมาไหมน่าจะมาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
อืม
เก้าเก้าเก้าหกอ่ะ
อืม
เป็นไปได้ไม่รู้จะหกหรือเก้า อ๋อนายอาจารย์แม่ก็พยายามจับดูเอาถ้าฝันอยู่ในใจก็เอาไป สี่เจ็ดสี่เจ็ด ก็น่าจะประมาณนี้มั้ง
วางตัวเดียวไปเลยครับลุง
ก็ไม่เขียนไปแล้วสองตัวแต่เลขล่างผมยังไม่เขียน
ครับ อ่า เครแม็ก
อ่าแบบนี้ละเอาแบบนี้ละเอา
ซึบ อ้าวเอาไปก่อนครับผม
เลขล่างแก ถ้าถ้าตามความรู้สึกจริงๆก็แค่นี้ละเลขล่าง
อืม
แต่จะเอายังไงก็ได้อยู่แถบนี้ไม่สน
เห็นไหม ฟังแล้วก็เข้าใจนะ <laughs> งวดนี้จะไม่พูดเยอะ
อืม
<laughs> อ่า สแคปครับผม สแคปแล้วก็ขอคนละไลค์คนละแชร์ครับ
เนี่ยแล้วเขียนแค่นี้พอใคร หลักร้อยใครจะเอาอะไรก็ว่าไป
อ่า ไปทำการบ้านกันก่อน
แต่มันมีเซตของสี่กุมารนะ มันมีอยู่
ครับ
เลยต้องเขียนกลุ่มนี้ลง เพราะเขาจะเด่นชัดแค่ ถ้าจะว่าสามกับสองกับห้าสำหรับเรือนะ คือสามมันมันไปบวกกับ
เสียงลุง
ไปบวกกับกับเขา